สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆครับช่องอดีครับพามาเดิน ช่วงสายๆ สิบเอ็ดโมง วันนี้ที่วังเวียงยังอยู่ที่วังเวียงครับเพื่อนๆก็อาจจะเป็นคลิปท้ายๆของวันเพราะว่า วันนี้เราจะต้องเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทร์ก่อนจะกลับก็จะ พาเพื่อนๆมาเดินสำรวจ อ่าตลาดคือจริงๆเอาจริงๆก็คือจะหากาแฟกินนะก็เมื่อกี้ อ่าก็มีแต่กาแฟแบบที่ทำสำเร็จรูปมาแล้ว แต่ว่าเราอยากกินกาแฟที่มันไม่ไม่ไม่หวานมากครับเพื่อนด้านหลังของผมนะผมจะแพนกล้องให้เพื่อนดูฮะตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินครับหรือเป็น street street walking อะครับเพื่อนๆนะ ก็จะเป็นเนี่ยถนนคนเดินแล้วก็แต่ว่าช่วงนี้เขาปิดไปแล้วเพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นสถานการณ์โควิด นะ ก็ตอนนี้ปิด แล้วก็ตัดภาพกลับมาฝั่งนี้ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดนัดครับ ก็มีเพื่อนๆคนท้องถิ่นคนสปป.ลาวบอกว่าเมื่อก่อนก็จะเป็นตลาดนัดตรงตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ก็ปิดปิดเช่นกันก็เข้าใจว่าก็น่าจะเป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า รอให้สถานการณ์ดีขึ้นก็คงจะกลับมาเปิดใหม่ได้ นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร อาหารพื้นเมืองครับของ อ่าสปป.ลาว ก็จะมีปลาดุกย่าง มีแกง น่ากินนะ <laughs> ถ้าพูดถึงว่าก็น่ากินครับแต่ว่ายังเรายังอิ่มอยู่แต่ว่าคือเราอยากกินกาแฟมากกว่าครับ เนี่ยฮะ เนี่ยเมื่อกี้มาถามถามร้านที่ตรงนี้นะฮะว่ามีกาแฟขายไหมพี่เขาบอกว่ามีแต่ว่ามัน
มีแต่ใส่น้ำตา
ใส่น้ำตาลมาแล้วทำสำเร็จมาแล้ว แต่ว่าเราอยากจะกินกาแฟที่ไม่หวานมากครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ
แนะนำให้อยู่เดินยนต์
โอเค
สิบห้าพันเลย
ก็
คนขาย
ก็เราจะ ปั่นจักรยานไปอีกสัก สักพักหนึ่งสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่หาร้านกาแฟครับเมื่อกี้พี่ พี่คนแม่ค้าเขาบอกว่าเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
เรียกแล้วดิ ปากนั้น
ฟากตรงนี้นะ
ปากเดินยนต์ แจ้งเอา
อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะลองลองสุ่มดูขอบคุณนะครับเนี่ยนะโอเค อ่าเดี๋ยวจะพาออกช่องทีวีนะ ช่องที
ห้ามออกนะ
<laughs> ห้ามออกโอเคโอเค อ่าไม่ออกครับไม่ออกครับอ่าอ่า
คุณแม่ไม่สวยนะ
อ่าสวยครับสวยครับขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวตามหาร้านกาแฟครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวปั่นอีก วันนี้เราวันนี้จะปั่นปั่นทริปสุดท้ายใกล้ๆจะสุดท้ายแล้วเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับ อ่า เวียงจันทน์ละนครหลวงเวียงจันทน์ โอ้ข้างในมันโล่งมากเนี่ยเพื่อนๆดู เป็นลาน เป็นลานกว้างอ่าใช่ใช่เมื่อวานนี้น้องน้องคูณน้องคูณมี ที่ อ่า พาเดินพาหาโรงแรม บอกกับเราว่าเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นสนามบินเก่า อ่าน่าจะใช่เนี่ยเป็นลานบินเนี่ยเมื่อก่อนเป็นสนามบินเก่า มันก็เลยกว้างขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นตลาดนัดครับ เนี่ยฮะตอนนี้มันเป็นตลาดนัด ก็วิวเนี่ยฮะเพื่อนๆเห็นไหมภูเขา สวยงามมาก เนี่ยฮะวังเวียงฮะวังเวียงก็จะเป็น แขวงที่อุดมไปด้วย อ่าป่าเขาลำเนาไพรน้ำตกก็มีให้เที่ยวด้วยที่วังเวียง อ๋อเนี่ยฮะมันเป็นตลาด เนี่ยฮะเป็นตลาดครับเพื่อนๆครับตลาดขายปลาขายอะไรขายกับข้าวตรงเนี้ย
สบายดี
อ๋อสบายดีครับ
สบายดี
อ่าสบายดี
มากินข้าวนำเด้อ
<laughs>
ที่เขาธรรมศาสตร์นะจ้า
กินข้าวอ๋อ
ข้าวกับอาหารธรรมชาติเด้อ
พอดีกำลังหาร้านกาแฟอยู่มีไหมครับ
นี่
อเมซอนนั่นนี่
กาแฟ ทั้งในเส้นใน
อ๋อด้านใน
เส้นในเขาซอยด้วยนี่ซอยเขามาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เขาซอยนี่เด้อเนี่ย
โอเค
อเมซอนกับอันนั้นก็อัน สีเหลืองหั่นน่ะ
จะเป็นยัง
เป็นกีฬา
ที่สั่งที่สักเขาเอ่ยยังมา
โอ้เนี่ยครับเพื่อนๆครับน่ากินไหมเนี่ย
อีลิเฟน หมูปิ้นไก่ปิ้น
หมูหัน
หมูหัน
แม่นแล้ว
หมูหันไก่หันไก่ปิ้ง
แม่นแล้ว
อ่า
หันไก่
ปิ้งปลาธรรมชาตินี่
อันนี้ก็ปิ้งปลา อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อหรือหมูครับ
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวทอดขายอันนี้ก็ ปิ้งปลา ธรรมชาติธรรมชาติครับ ชอบกระติบข้าว
ไม่ได้เป็นคนดี
อ่าโอเค
ได้มีอะไรอยากว่าคบที่ใจลูก
โอเค
อยู่ทางนี้
ถ้าติดว่าไม่อิ่มแล้วจะนั่งกินอยู่แต่พอดีอิ่มมาแล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่ขอบคุณนะครับ
โอเคโอกาสหนะพี่ โอกาสหนะ จ้า
สบายดี เดี๋ยวจะไปออกช่อง ที่เมืองไทยนะ
เจ้า
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
มีสิทธิ์ปากไม้น้อง
เอาละครับเพื่อนๆครับก็ คงต้องปั่นอีกไปสักพักหนึ่งหาร้านกาแฟครับเพราะว่าตรงนี้มันมีแต่ร้านกับข้าวครับ อ่ะลอง น้องเขาบอกว่าให้ปั่นเข้าไปในซอยนั้น เออกาแฟที่ เมืองลาวนี่ หาทานยากเหมือนกันนะไม่ค่อยมีร้านกาแฟ นะครับ ดูวิวข้างหน้าเพื่อนๆครับดูวิวครับ วังเวียงนี่อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยนะเพื่อนๆครับดูครับ อ่ะ โอเคโอเคเราจะกลับ <laughs> เราจะวนรถกลับแล้ว เราจะวนรถกลับแล้วครับ ปั่นจักรยานกลับดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีร้านกาแฟ <laughs> หาร้านกาแฟอยู่ ช่องแวบช่อง Adiyaontour นะครับตอนนี้เราอยู่ที่วังเวียง ซึ่งก็น่าจะเป็นคลิปท้ายๆที่เราจะอยู่ที่วังเวียงแล้วนะครับเพราะว่า อีกประมาณสัก สองชั่วโมงเราจะเดินทางไปสถานีรถไฟวังเวียง เพื่อที่จะเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทร์ เดี๋ยว แชร์คลิปเพื่อนๆดูก่อน ฝั่งโน้นก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ไม่น่าจะมีครับเพื่อนๆครับ ไม่น่าจะมีแล้วครับเพื่อนๆครับ รถเขาจะมาเฉี่ยวเราหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้เรา แอบหลงอยู่เรื่อยเลยว่าเรา ต้องปั่นชิดขวา เมื่อกี้ก็ออกไปปั่นชิดซ้ายมารถ เกือบเฉี่ยวเอา <laughs> มันหลงครับเพราะว่าที่สปป.ลาวนี่พวงมาลัยจะอยู่ฝั่งซ้ายไงเขาขับ ฝั่งซ้ายกัน เอาละครับเพื่อนๆครับก็คงจะเป็นช่วงสุดท้ายของคลิป adiyaontour ครับวันนี้เรามาทัวร์ที่ วังเวียง ซึ่งก็เป็น อ่าลานกว้างเมื่อก่อนนี้บอกว่าเป็นที่นี่เป็นตลาดนัด แต่ว่าตอนนี้ก็ปิดไปชั่วคราวนะครับ ก็พอดีอ่าปั่นหาร้านกาแฟดื่มแก้ง่วง แต่ว่าไม่มีร้านกาแฟ สักร้านเลย <laughs> มีแต่ร้านขายอาหารพื้นเมือง อ่าเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เราก็ต้องอดดื่มกาแฟแล้วก็ต้องหาต่อไปอีกข้างหน้าอีก ครับก็ ก่อนจากวันนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ช่อง adiyaontour นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราคงต้องปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บาย